สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงหน่อยๆนะครับ อยู่กับผมนำเรื่องราวของแชมป์โลก Jorge Martin มาเล่านะครับ หลังจากที่เงียบหายจากหน้าสื่อไปก็มีคนถามถึงนะครับ ว่าเอ๊ะจะกลับมาแข่งขันเมื่อไหร่ยังไงกันบ้าง แล้วก็เรื่องของที่ประกาศที่ยืนยันเจตนารมณ์เอาไว้นะฮะ ชัดเจนว่าต้องการที่จะออกจากต้นสังกัดเนี่ย ในขณะที่ต้นสังกัดเองก็ออกมาไม่ได้ว่าเป็นเชิงตอบโต้อะไรนะครับ เพียงแต่บอกว่า ตัวนักแข่งเองนั้นก็จะมีสัญญาอยู่จนถึงปี สองพันยี่สิบหก หมายถึงว่านู่นแหละฮะ ปลายปีหน้าถึงจะหมดสัญญากันไป แล้วก็เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายทั้งนักแข่งและก็ทั้งต้นสังกัดก็ คือเคารพในสัญญาในเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้อย่างเคร่งครัด แล้วก็ส่งสัญญาณไปยังไปยังทีมไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่จ้องจ้อง Martin อยู่ว่าอยากจะได้เขาเข้าไปร่วมทีมเนี่ย ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่สิ่งที่ดีงามนะเพราะนักแข่งเนี่ยเขามีสัญญากับต้นสังกัดอยู่แล้วก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยใช่ไหมครับ แล้วคุณจะมาคุยมาแอบเจรจาเนี่ย นะ นั่นก็คือเป็น ความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วก็เรื่องของการไปลงเอ่อไม่ไปลงสนามไม่ลงแข่งขันนะครับ มันเป็นงานงาน fan meeting ล่ะนะครับ รายการ Aprilia All Star เนี่ย ซึ่งจัดขึ้นในอิตาลีนะครับ ในมิซานโนเนี่ย ก็มีกิจกรรมมากมายแล้ว Martin ก็ไปร่วมงาน อันนั้นก็คือประกาศจุดยืนชัดเจนนะครับ ก็ไปด้วยสีหน้าท่าทางที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งสองฝ่าย Martin เองก็เอา รู้สึกว่าจะเป็น อาร์ เอส วี หกหกศูนย์เนี่ยลงไปนะครับ ลงไปขับ ตอนแรกบอกว่าไม่อยากจะขับหรอกก็คือก็ยังคงอยู่ในช่วงพักฟื้นใช่ไหม พอไปเห็นบรรยากาศเห็นอะไรนะครับ เขาก็บอกมาว่าเออมันก็อดใจไม่ไหวนะครับ ก็เลยลงไป มันก็เหมือนมันจะไม่มีอะไรนะครับ อ่า เหมือนแล้วก็ ช่วงเวลาต่อมา Martin ก็ออกมาบอกนะครับ ออกมามาบอกว่า เขากำลังเตรียมที่จะลงสนามอีกครั้งหนึ่งฝึกซ้อมเสียก่อน ก็ไทม์ไลน์ในประมาณก่อนสนามเบอร์โนเซอร์กิตซึ่งเป็นสนามสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะพักปิดครึ่งฤดูกาล สี่ สัปดาห์ฮะ เบอร์โนที่เช็คเนี่ยเขาจะไปแข่งขันในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม อ่า ก็จากวันนี้ไปก็ร่วมๆหนึ่งเดือนนะฮะ ตีไว้นะครับ เกือบเกือบเกือบนะฮะ ประมาณ สี่ สัปดาห์ข้างหน้า แต่เราก็ไม่รู้ว่า Martin เนี่ยจะจะใช้เวลาช่วงไหนนะครับในการที่จะไปลงฝึกซ้อม ซึ่งการลงฝึกซ้อมคราวนี้ไม่ใช่ลงด้วยรถ production นะ เป็นรถ MotoGP เลยครับ บางท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะ พี่ปุ้ยครับทำไมลงได้ล่ะ ทุกทีก็ไม่เห็นลงได้ไม่ใช่หรือ ใช่ครับ ทุกทีก็คือเขาจะไม่อนุญาตให้ มาเอารถ MotoGP เนี่ยไปลงสนามฝึกซ้อมแบบส่วนตัวเช่นนี้ นอกจากว่าคุณจะตัดสินใจลงแข่งขันในสุดสัปดาห์นั้นๆเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่ก็มีการแก้ไขกฎกติกาใหม่ไงฮะ ก็โดย Aprilia นี่แหละนะครับ คุณแมสซิโม ริโวล่านะครับ big boss ของ ซี อี โอ ใหญ่ของทาง Aprilia นี่ก็ร้องขอไปยังผู้จัดว่าให้เปลี่ยนแปลงกฎกติกาเถอะ ก็ Martin เนี่ยหายไปนานนะครับ ไม่ได้แข่งขันไม่ได้อะไร ก็ยื้อกันอยู่พักหนึ่งแหละ สุดท้ายก็ตัดสินใจนะครับทางทางทาง MotoGP นะว่าโอเคได้ ก็เลยแก้ไขรายละเอียดตรงนี้ว่านักแข่งสามารถที่จะเอารถ MotoGP ไปลงซ้อมแบบส่วนตัวได้หนึ่งวัน โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องบาดเจ็บเนี่ย สี่สิบห้า วันขึ้นไป หรือเขาไม่สามารถจะลงแข่งขันได้ สาม สนามขึ้นไป แน่นอนครับว่า Martin ก็จะเข้าเงื่อนไขตรงนั้นครับ อ่า ก็จะเข้าเงื่อนไขตรงนั้น ก็เลยทำให้เขามีโอกาสที่จะเอา อาร์ เอส จี พี ยี่สิบห้า เนี่ยไปลงสนามใดสนามหนึ่ง ซึ่งจะต้องเป็นสนามที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการตกลงกับทาง หมายหมายถึงว่ายื่นนะ ยื่นเรื่องไปกับทางผู้จัดเนี่ย แต่ละค่ายผู้ผลิตนะว่าเขาจะใช้สนามไหนเป็นสนามซ้อมส่วนตัว เราคาดว่าก็คงน่าจะเป็นมิซาโน่หรือเปล่า เพราะว่าอยู่ในอิตาลีด้วยไงฮะ เป็นประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นมา อันนี้ผมไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นมา อันนี้เหตุเหตุการณ์ของ Martin บอกเนี่ยก็เหตุการณ์ของ Martin ไปไปงานงาน fan meeting เนี่ยประมาณ สาม สัปดาห์ก่อน แล้วก็ หนึ่ง สัปดาห์ต่อมาก็ยืนยันว่าอยากจะลงสนามนะครับ ลงสนามดูแล้วก็พออีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ต่อมาก็มีทาง Aprilia ก็มาบอกนะฮะ บอกบอกว่าโอเค ก็จะให้ Aprilia นี่ลงลงอาจจะให้ Martin นี่ลงนะครับ แล้วก็จะพิจารณาถึงการแข่งขัน โดยนะครับจะต้องตรวจเช็คอย่างละเอียด แล้วก็จะไม่บังคับเขา ก็ประมาณว่าคุณหมอโอเคนะ สุดท้ายก็ไปที่นักแข่งนะนักแข่งอยากลงไหมล่ะอยากแข่งไหมอยากแข่งก็โอเค ดูมันดูเหมือนมันมันจะไม่มีอะไรนะฮะ ถ้าถ้ามองในในมุมนี้ อ่าดูดูเหมือนว่า เอ๊ะ Martin ก็จะได้กลับมาละโอเคนะครับ คุณจะแยกย้ายกันคุณจะจบสวยไม่สวยยังไง แฟนๆมองก็มองต่างกันต่างมุมกันอยู่แล้วล่ะนะฮะ อ่าคนที่เห็นใจนักแข่งก็มีคนที่เห็นใจค่ายก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่โอเคล่ะประมาณสิบสอง สิบสาม สนามจากนี้ไป หรืออย่างน้อยๆก็คือ สิบ สนามในช่วงหลังครึ่งฤดูกาลเนี่ยให้ Martin กลับมาลงแข่งขันซะอย่างนั้นเป็นการซ้อมมือของตัวเองแหละมันไม่มีใครที่หยุดไปโดยที่ไม่ต้องได้ลงแข่งลงอะไรเลยล่ะอะไรเป็นหายไปเป็นปีสองปีแล้วกลับมามันไม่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 มีโมเมนต์นั้นนะฮะดังนั้นก็ถือว่าลงมาก็ได้ประโยชน์ละ Aprilia ก็จะได้คนที่ลงขับเก็บข้อมูลเพิ่ม Martin ก็จะได้ซ้อมมือตัวเอง ก็ทำงานกันให้แบบว่าให้ดีที่สุดนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ถ้ามันลงเอยมาแบบนี้ก็โอเคแหละก็สวยงามใช่ไหมฮะแต่ล่าสุดอัปเดตเมื่อวานนี้นะครับผู้จัดการส่วนตัวของนักแข่งก็คืออัลเบิร์ตวาเรล่านะครับที่ที่ดูแล Martin อยู่แล้วก็คนนี้ก็ดูแลเปโดร อคอสตาด้วยนะฮะก็ออกมาออกมาบอกพูดชัดครั้งครั้งแรกนะครับที่ทางผู้จัดการส่วนตัวออกมาพูด แน่นอนนะครับว่าผู้จัดการเขาจะดูแลเรื่องของสัญญาเรื่องของรายละเอียดต่างๆ เขาจะมีข้อมูลที่มากกว่านักแข่งเขาจะมีวิธีการพูดการคุยการเจรจาอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้นักแข่งก็ยืนยันยืนยันเจตนาใช่ไหมครับว่าก็ไม่มี ไม่ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงเพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไข อยู่แล้วการที่ผมจะออกไปทีมอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทราบเบื้องต้นจากนักแข่งประมาณนั้นและคราวนี้ออกมายืนยันโดยผู้จัดการส่วนตัวว่า Martin นั้นสามารถที่จะไปเจรจากับ ค่ายอื่นทีมอื่นได้สัญญาไม่ได้มีถึงปีหน้านะ เพราะว่าด้วยรายละเอียดเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างตามจริงเขาก็พูดไปเยอะแล้วฮะเพียงแต่ว่าผมน่าจะถอดความออกมา สิ่งที่ถอดความมาก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆนั่นแหละนะครับ อ่ะออกมาสรุปรวบรัดแต่ตอนให้ฟังเนี่ย บอกว่าเนี่ยนักแข่งของเขาคือ Martin เนี่ย ก็คือมีอิสระในการที่จะเลือกทีมในปีหน้าได้ แล้วนะครับที่ Aprilia ยืนยันมาก่อนหน้านี้ว่า ปีหน้าเนี่ยยังคงอยู่ด้วยกันด้วยสัญญาเนี่ยแล้วก็ให้เคารพ ให้เคารพสัญญาอย่างเคร่งครัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่ามันไม่เป็นความจริงตามนั้น มันมีเงื่อนไขบางอย่างเขาไม่ได้ลงรายละเอียดลึกหรอกฮะว่าเงื่อนไขอะไรยังไงคุณรถแข่งไม่ได้หรือว่าคุณแข่งไม่ได้หรือว่ายังไงก็ตามนะฮะเขาเขาไม่ได้บอกคือเขาก็ระมัดระวังนะครับที่ที่จะ ใช้ตรงนี้เพราะว่าบางทีถ้าโพร่งออกมาในส่วนของ ข้อมูลเชิงลึกมากเกินไปมันอาจจะผิดเงื่อนไขผิดสัญญาอะไรอย่างนี้ไง ก็ รวบใจความสำคัญก็ประมาณว่าโอเคนะครับนักแข่งมีมีสิทธิ์ในการเลือกทีมแล้วก็พูดถึง Honda ครั้งแรก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าข่าวลือเขาเล่นกันมามามาตั้งแต่ ที่การแข่งขันในฝรั่งเศสนู่นแหละที่แบบว่ามีคนไปเห็น Martin ไป ดูการแข่งขันแบบ แบบซุ่มๆไปไม่ไม่เปิดเผยตัวไม่ให้เป็นข่าวก็คือไปเจรจาเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็ออกมาปฏิเสธหมายถึงต้นสังกัดว่าไม่มีนะฮะสุดท้ายก็กลายเป็นจริง เนี่ยก็บอกว่าเนี่ย ข่าวลือว่าจะไป Honda ทำไมถึงเชื่อมโยงไป Honda ได้นะครับก็อาจจะเป็นว่าส่วนหนึ่งพี่ใหญ่พี่พี่เลิฟนะฮะก็คือ อาร์ เอส เอสปาการโรเนี่ยก็ไปตรงนั้น อยู่แล้วใช่ไหมก็เลยอาจจะมีหรือเปล่าส่วนมีคนไปถามว่าเนี่ยเขาบอกว่าคุณไปชักชวน Martin มาโอ้ยผมไม่รู้ผมไม่คุยหรอก เออผมไม่ได้คุยเรื่องนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คุยไม่คุยไม่รู้อะ <laughs> นะนั่นเป็นแล้ว Martin ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเฮ้ยผมจะไป Honda นู่นนี่นั่นอะไรเพียงแต่บอกว่าผมต้องการที่จะ เอ่อเรียกว่า โบกมือลาจาก Aprilia ต้นสังกัด ซึ่งเราก็เข้าใจว่าการที่นักแข่งสักคนหนึ่งจะมาประกาศจุดยืนว่าเฮ้ยผม จะไปจากทีมแล้วนะอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่มีที่อยู่ที่ไปชัดเจนก็จะกล้าพูดหรือ แล้วคนอย่าง Martin เนี่ยจะให้เขานอนอยู่บ้านเฉยๆหรือต่อให้ไม่ใช่ Martin เนี่ยไม่มีใครทำแบบนี้หรอก ถ้าเป็นนักแข่งอายุ สามสิบห้า สามสิบหก ปีเออโอเคเข้าใจได้ครับจ่อๆจะ retire อยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วครับ นั่นก็เราก็เลยเชื่อสนิทใจคือเชื่อนะว่ามีที่อยู่ที่ไปแต่จะเป็น Honda หรือเปล่าอันนั้นก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านไปเลย นะ ย้อนมากลับมาที่อัลเบิร์ตนะครับอัลเบิร์ตบาเรร่า ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่า โอเคจะพิจารณาตัวเลือกซึ่ง Honda เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในอยู่แล้วในปีหน้า นะเห็นไหมฮะเนี่ยกล้าพูดชัดเจนไปแบบนี้แล้วอะ ในขณะที่ Honda ที่ผ่านมาก็สงวนท่าทีนะ คือเขาก็รู้เขาก็ทราบนะว่า Aprilia เขาก็ ตรงไปตรงมาเขาบอกว่าเนี่ยฝากไปถึงพวกทีมที่จะมาแอบคุยเจรจากับ Martin ในระหว่างเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีงามนะตามตัวบทกฎหมายก็ไม่ใช่แบบนี้นะเพราะว่านักแข่งเนี่ยยังมีสัญญากับ Aprilia อยู่แล้วคุณจะมาแอบเจรจาแอบอะไรเนี่ย Honda ก็ระมัดระวังตัวตลอดแล้วก็มีคนไปถามไปอะไร นะครับคนไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมอาร์เบโตผู้หญิงนะฮะหัวหน้าทีม ก็บอกว่าโอเคละ ก็คือ เรื่องของ นักแข่งที่แบบว่าเราจะไปคุยเนี่ยเราจะไปคุยกับใครก็ได้แต่จะต้องเป็นนักแข่งที่ไม่มีสัญญาผูกมัดกับทางต้นสังกัดเดิมแล้วคือนักแข่งที่ต้องเป็นอิสระแล้ว อ่าเราเราเราไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วอ่าประมาณนั้นเหมือนประมาณว่าเฮ้ย คุณอย่าไปคุยกับ Martin คุณอย่าไปอะไรหรือเปล่าเนี่ยแบบเราเราไม่ทำเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่า Martin กับ Aprilia เนี่ยเขาเขาเป็นยังไงไอ้เรื่องของระหว่างพวกเขาเนี่ยเราไม่ได้รู้ตรงนั้น ดังนั้นก็คือเราเราไม่ทำแบบนั้นแน่นอน อ่านะครับก็ พยายามที่จะเรียกว่าอยู่ในในภาพพจน์ที่ที่ที่ดีอะไรอย่างนี้ไง แต่ก็ยอมรับนะครับว่าก็ Martin ก็เป็นนักแข่งที่น่าสนใจอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ไง อ่านะครับกับเวลาผ่านไปนะครับสักพักหนึ่งช่วงหนึ่งก็ ไปถามผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งก็คือหัวหน้าฝ่ายเทคนิคคนใหม่ โรมาโนอาเบเซียโนซึ่งก็ เพิ่งย้ายจาก Aprilia มาอยู่กับ Honda เนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้นี่เองย้ายมาพร้อมกันกับอาริสเอสปาการโรครับเอสปาการโรก็มามาเป็น test rider นะฮะ ก็บอกว่า Martin เนี่ยเป็นยังไงโอเคแหละ Martin ก็เป็นนักแข่งที่น่าสนใจล่ะนะครับมันก็คงจะดีแหละถ้าเกิดว่าเราได้ Martin มาอยู่กับเรา มันดีกับ Honda แน่ๆแหละ แต่มันจะไม่ดีกับ Aprilia ผมเองก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะต้องมาพูดเรื่องนี้แล้วก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม อ่าเป็นประมาณนั้นนะครับก็ทิ้งปริศนาให้คิดอีกละ ใช่ไหม แล้วก็นั่นแหละชัดเจนที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้ฮะอ่าผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่า มีอิสระในการที่จะเลือกทีมในปีหน้า Honda ก็เป็น ทางเลือกที่น่าสนใจอยู่แล้ว เป็นประมาณนั้น แล้วก็พูดเจาะลึกไปถึงเรื่องว่าโอเคนะครับถ้าการได้มาคุยกันแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการ แบบว่าไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันละ คือทางนักแข่งก็ต้องการแบบนี้ก็จะได้รู้แล้วทีนี้ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะได้ลงทำหน้าที่ ได้ลงแข่งขันได้ลงอะไร ในสนามที่เหลืออยู่ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะลงกี่สนามอะไรอย่างนี้ไง นะครับการที่แบบว่าชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้มันก็ดีทั้งสองฝ่ายแล้วล่ะ อะไรประมาณนั้น ทาง Aprilia ว่ายังไงบ้างล่ะ Aprilia ตอบมาสั้นๆนะครับหมายถึงว่าโต้ประเด็นนี้สั้นๆ บอกว่าจะไม่ขอออกความคิดเห็นในสิ่งที่ผู้จัดการส่วนตัวของนักแข่งเขาพูด นะครับ แล้วก็ยืนยันว่ายังคงยึดตามสิ่งที่เคยแถลงเอาไว้ในก่อนหน้านี้ พูดแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ก็จะเป็น step เดียวกัน กับตอนที่มีข่าวลือใหม่ๆเลย ตอนที่มีข่าวลือใหม่ๆเขาก็บอกอย่างนี้แหละเขาก็บอกว่า จะไม่นะครับ มีข่าวลงข่าวลืออะไรมาเนี่ยจะไม่ไปให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลือตรงนั้นไม่พูดอะไร แต่นะครับจะยึดมั่นในสัญญาของทั้งสองฝั่งที่มีร่วมกัน ในสัญญาก็ระบุว่าเป็น สองพันยี่สิบหก ก็คือ Martin จะต้องอยู่ในไปถึงปีปลายปีหน้าคำว่าอยู่ในปลายปีหน้าหมายความว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทีมอื่นในปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้า ไม่มีสิทธิ์ที่ไป นะครับเขายังคงจะต้องอยู่กับ Aprilia ต่อ เนี่ยก็ยังพอพอมาเมื่อวานเนี่ย Aprilia ก็ตอบโต้มาเหมือนเดิมเลยแพลตฟอร์มเดิมเลย นะครับก็คือผู้จัดการส่วนตัวเขาจะว่ายังไงจะไม่ขอไปออกความคิดเห็นในส่วนของมุมนั้น แล้วก็ จะยึดมั่นกับสิ่งที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ อืมนะครับ จะออกมาแบบนี้ Aprilia เองก็ถามว่าแย่ไหมตอนนี้ไม่แย่นะทุกคนอ่าผมผมจบเรื่องราวของ Martin ในพักหนึ่งก่อนมามาพูดถึง ไอ เอส จี พี ยี่สิบห้า เมื่อวานใน sprint race เนี่ยนะครับเราได้เห็นมาโก้ Bezzecchi นั้นก็ตามหลังมาร์คมาเคสตามหลังอเล็กซ์มาเคสตามหลังสองพี่น้องมาโอ้ยนะครับไปถึงครึ่งวิหรอกละ เห็นปะ แล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับดูคาตินะครับในหลายๆคันก่อนที่จะขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ระยะยาวนี่น่าสนใจด้วยซ้ำนะฮะ มันเป็นช่วงเวลาที่มันมันเป็นพล็อตดราม่าจริงๆทุกคนว่าไหมครับ ก็ช่วงก่อนหน้าที่จะมาแข่งขันใน ซิลเวอร์สโตนอังกฤษ เขาแข่งขันกันที่ฝรั่งเศสนะสองสองสัปดาห์ก่อนหน้าที่จะมาอังกฤษใช่ไหมนั่นแหละครับต้นตอมันมาจากตรงนั้นแหละที่บอกว่าข่าวลือบอกว่าเฮ้ยมีคนไปเห็น Martin แล้วแบบ ไปคุยกันน่ะ ว่าจะให้ อาจจะขอแยกทางก่อน โดยจะดู เรื่องของศักยภาพในการแข่งขันเนี่ยให้มันถึงประมาณกันยายนข่าวลือเขียนไปอย่างนั้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาที่ซิลเวอร์สโตนต้องยอมรับนะครับว่า Aprilia เองก็ เหมือนผีเข้าผีออก นักแข่งที่ดีที่สุดคือไอโอกูราน้องใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ใน MotoGP เลย นักแข่งมาโก Bezzecchi ก็มีประสบการณ์ระดับพอตัวนะแต่ก็ตามสภาพที่เห็นนะฮะ ลุ้นยากอะไรอย่างเงี้ยราอูล เฟร์นันเดสก็หนักเลยอย่างงี้ พอมีข่าวเล็ดลอดมาปุ๊บพอถึงการแข่งขันในสนามต่อมาที่อังกฤษ กลายเป็นมาโก Bezzecchi ชนะการแข่งขันฮะ ครั้งแรกในสีเสื้อของ Aprilia แล้วก็ชนะครั้งแรกของฤดูกาลของ Aprilia โอ้โห มาซิโมริโวล่าก็ส่งสัญญาณไปถึง Martin ทันทีเลยเห็นไหมนะครับ อ่าคุณ รถเนี่ยเราแสดงให้เห็นแล้วว่ารถเนี่ยพร้อมที่จะแบบว่ารอคุณกลับมา ทุกอย่างมันเหมือนมันจะดีนะ เหมือนว่าอ่ามันจะไม่มีอะไรหรอกคือมันมาเป๊ะๆพอดี อ่าพอรถมันดีขึ้นปุ๊บ Martin คงคง คงไม่ไม่ย้ายแล้วล่ะข่าวลือคงจะตกไปเราเราคิดแบบนั้นไงฮะ เราคิดแบบนั้นแต่ใครจะไป คิดเลยครับว่าหลังจากนั้นไม่นานหลังจากชัยชนะของ Bezzecchi ในซิลเวอร์สโตนอังกฤษไม่นาน Martin ก็ออกมา ประกาศในช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง ว่า ก็จะแยกทางจาก Aprilia นะครับในปีหน้า สัญญาที่เหลืออยู่มันมีเงื่อนไขให้สามารถไปได้ นะครับก็ไม่ได้เจาะลึกว่าเฮ้ยรถมันไม่ดีไม่นู่นไม่นี่นะครับก็บอกว่า ยังคง รู้สึกดีต่อกันยังคงทำงานยังคงอะไรกันเต็มที่แต่ก็ต้องการความชัดเจนของอนาคต ของตัวเอง ต้องการความชัดเจนมันหมายถึงอะไรล่ะสัญญาคุณก็มีแต่ถ้าจะให้ว่ากันตรงๆเจาะลึกไปก็คือ ต้องการได้รถที่ดีกว่าหรือต้องการอะไรก็ไม่ทราบหรือถ้าจะให้คาดเดาคาดการไปก่อนไปลึกกว่านี้ก็คือเรื่องของมีทีมอื่นก็จ่ายค่าเหนื่อยค่าตัวมากกว่านี้หรือยังไงก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับจะมากจะน้อยก็แล้วแต่มุมมองแล้วกัน เนี่ยแหละครับต้องการความชัดเจนของอนาคตเนี่ย พอหลังจากนั้นมา Aprilia ก็เริ่มดีขึ้นนะ สัญญาณมันดีขึ้นตั้งแต่ชัยชนะนะครับแม้เราจะเข้าใจว่ามันอาจจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในซิลเวอร์สโตนนะครับก็ setting รถที่มีปัญหาคงจะคล้ายๆกับที่อาร์เซนนี่แหละ แต่แต่ วันเสาร์นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่วันวันอาทิตย์นี่โอ้โห แม้ว่าจะเป็นชัยชนะที่มาจากรถยามาฮ่าของควาตาโร่นะครับมีปัญหาก็ตามเนี่ยแต่ถึงอย่างนั้นก็จบที่สองอ่ะถ้าเกิดว่าแฟบเข้าที่หนึ่งในรอบนั้นใช่ไหมฮะ แล้วก็ ดีวันดีคืน Bezzecchi ก็นิ่งขึ้น จังหวะที่พลาดพลั้งก็แก้แก้มือได้ได้อย่างสวยงามอย่างเช่นว่า grid start ที่ไม่ดีในอิตาลีอย่างเงี้ยก็ไล่แซงขึ้นมาเป็นนักแข่งที่มี สถิติการแซงนี่มากที่สุดเลยอย่างเงี้ยออกคันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดรู้สึกว่ามาจบคันที่ที่แปดได้เลยประมาณนั้นนะฮะ ทั้งรอบ sprint ทั้งรอบ main race เลยอย่างเงี้ย แล้วก็ชัดเจนนะครับในที่นี่นะฮะ ซินอาอาเซนในเนเธอร์แลนด์เนี่ย ก็ก็ทำทำทำได้ดีแล้วคืนนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนักแข่งที่ จะทำให้พวกเรารู้สึกตื่นเต้นนะผมรู้สึกแบบนั้นนะครับสำหรับนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสองเนี่ยเห็นไหมเส้นทางมันมาดีนะ นะครับหลายๆคนก็ลุ้นเลยว่าโอ้โห Aprilia ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแล้วคุณย้ายไปฮอนด้าตอนนี้ฮอนด้าเป็นไงฮอนด้าดีเหรอฮอนด้าไม่ได้ดีกว่า Aprilia เลยนะครับตอนนี้จริงๆสถานการณ์ดูเหมือน เขาเรียกว่าผีเข้าผีออกอยู่อะทั้ง Honda ทั้ง Yamaha เนี่ยคือบทจะดีก็ดีแต่ดีไม่สุดดีวันนี้พรุ่งนี้แย่อะไรประมาณนั้นนะ กลายเป็น Aprilia ต่างหากที่ดูดูมีความเสถียรกว่าใช่ปะ นะครับแต่นั่นนั่นแหละฮะคือเขาอาจจะมองช็อตไกลๆรถแข่งมันจะแข่งขันกันปีหน้ามันก็จะจบนะครับใน generation นี้เนี่ย แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ใน สองพันยี่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดไปอะไรหรือนะครับก็เข้าใจแหละว่า มันไม่มีใครที่จะมาสาวไส้ให้กากินทั้งหมดหรอกมันไม่มีใครที่จะมาแฉตราบใดที่สัญญาคุณยังคากันอยู่เนี่ยถูกไหมเขาจะดีกันเรื่องไหนเขาจะร้ายกันเรื่องไหน เราคนนอกมันมันก็แค่คาดเดาคาดการณ์กันไปนะครับจะไปรู้ตื้นลึกหนาหนาบางร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงจะไม่ใช่ นะฮะ มันจะจบหรือยังในตอนนี้หมายถึงว่าจะมีอะไรไหม ต้นสังกัดเขาเลือกที่จะไม่ไม่ตามต่อดราม่าครับเขาเขาตัดจบเลย อ่าผู้จัดการส่วนตัวก็ก็พูดอะไรไปเยอะมากมายเนี่ย ต้นสังกัดเขาพูดสั้นๆว่า จะไม่ให้ความคิดเห็นในสิ่งที่ทางอัลเบิร์ต วาเลร่าพูดไม่ยุ่งเกี่ยวไม่อะไรนะครับ แล้วก็ยึดตามคำแถลงการก็คือ Martin ยังมีสัญญาเนี่ยเห็นไหม มันขวางมันอะไรกันอยู่เรื่องนี้จะถึงศาลหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ถ้าตกลงถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัวก็จะถึงศาลนะครับ จะต้องมีใครต้องเสียค่าปรับค่าชดเชยหรือว่าจะต้องฟ้องร้อง อะไรกันยังไงกันไหม ก็น่าสนใจในขณะที่ Honda เนี่ยมีคนไปถามหรือยังไม่รู้นะ ถ้าไปถามก็คง แหมไปถามใครได้อีกอะ กลับไปถามอัลเบโต พูอีกอีกรอบนึงเหรอ นะครับหรือจะไปถามนักแข่งก็มีคนไปถามนักแข่งเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ ก่อนวันศุกร์อ่ะมีคนไปถามเอสปาการโรว่าเห็นคุณไปปั่นจักรยานด้วยกันไป กินข้าวกินอะไรที่บ้านด้วยกันก็บอกว่าใช่ Martin โอเคแล้ว ตอนนี้เขาเหมือนเขาเจอแสงสว่างในปลายอุโมงค์แล้วเอสปาการโรบอกครับพี่เลิฟบอก เขาเจอแสงสว่างในปลายอุโมงค์แล้วแล้วเขาก็ อยากจะลงสนาม นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันช่วงไหนเวลาไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืมก็เป็นประมาณนั้นเอานะครับ มหากาพย์ของเรื่องราวของ Martin ยังคงไม่จบง่ายๆหรอกผมคิดว่านะยังคงมีอะไรต้องลุ้นต้องตามต่อกันอีกเยอะนะครับในวันที่การแข่งขันก็ รอพวกเราอยู่ในคืนนี้หนึ่งทุ่มเนี่ยนะมีประเด็นมากมายซึ่งผมยังไม่ได้สรุปให้ฟังในเมื่อวานนะครับก็มีกิจกรรมไลฟ์สดมีอะไรแล้วก็หลายๆอย่างรวมทั้งฟอร์มูล่าวันด้วยไม่สามารถที่จะ <laughs> นำเรื่องราวเนี่ยนะครับมาคุยมาวิเคราะห์ได้ทันเวลาเพราะว่าอยู่ตรงนี้คนเดียวก็ขออภัยในความล่าช้ากันนะตรงนี้นะครับวันนี้นะครับกิจกรรมนะครับท้ายคลิปแจ้งกันไว้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะสปอร์ตทีวีสองแล้วก็ ที เอ็น ที Sport สองรับหน้าที่ถ่ายทอดสดสำหรับทั้งสามรุ่นเลยนะครับก็ โมโตทรีรุ่นเล็กนั้นมาในเวลาสี่โมงเย็นครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วก็รุ่นกลาง โมโต ทู มาในเวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า น นะครับแล้วก็ MotoGP สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งทุ่มตรงนะฮะแล้วจากนั้นรับชม MotoGP เสร็จปุ๊บก็คงไม่เกินชั่วโมงหรอกสองทุ่มตรงนะครับแฟนๆ เอฟ วัน นะครับเก็บให้เรียบเหมาทั้งสองรายการกันไปเลย Formula วันนะฮะที่สนาม Red Bull Ring ออสเตรียใน สองทุ่มเนี่ยบีนสปอร์ตหนึ่งรับหน้าที่ตรงนี้กันไปไปลุ้นนะครับ Red Bull Ring ปีนี้ยังไม่มานะครับใน MotoGP แต่กำลังจะมาในเร็วๆนี้แหละติดตามกันไปโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกับผมได้ใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ